Good morning ตื่นขึ้นมาก็งัวเงียงัวเงีย งัวเงียขี้หูขี้ตา ตื่นขึ้นมามาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าตื่นก็จะได้ยินเสียงวีวีเจ้าแจ้ว เจ็บสันหลังแล้วนี่ เจ็บนิดๆ หนาวมากๆ เพราะว่าไปเล่น หิมะมาไปเล่น Finschnee spielen ไปเล่นมาก็เลยมาดื่มมุมน้ำชาวันนี้มุม หันกล้องไปทางครัว <laughs> ทำแต่กับข้าวกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็เล่นกินหิมะ ตอนนี้ก็นั่งรอค่ะ เป้าหมายรอ ความหวังเพราะว่ารอที่โปรเจกต์เขาจะนั่งรอคน เราประกาศขายบ้านเขาก็จะมี เนาะบริษัทเขาก็จะส่งคนมาเขาก็จะพาคน มาดู บ้านนะเราก็ ยังมีเวลา ถ้าขายแล้วก็เขาก็จะบอกว่าตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เอาเราถึงเก็บของ พอได้แล้วก็จะบอกต่อไปมันก็จะ โล่งหมดต้องเก็บของก็จะไม่เหลือเหลือแต่ห้องเปล่าๆ <laughs> นะคะ ก็ รอ ความหวังรอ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  ร้องเป็นรอไปก่อน จนกว่า ก็ยังพอมีเวลาค่ะเจ็ดตาม เป้าหมายของเราก็คือ7-8 เดือนถ้าขายได้เราก็ เก็บของต้องทำหนังสือคืน ทุกสิ่งทุกอย่างคืน คืน ภาษีคืนโอ้ยสารพัด ก็เลยอันนั้นเป็นหน้าที่ เรื่องของ ป้าสามีเขาจะทำเรื่อง นี่แหละค่ะเราไม่ได้ยุ่งยากเราเรื่องงาน เอกสารนี่จะเป็นเรื่องของเขาเรา แยกแยะเราก็เรื่องของแม่ศรีเรือน <laughs> แม่บ้าน นะคะเม้าท์มอยหอยสัง ข้างนอกมันหนาวยังไม่เปิด ประตูนะนี่มันมืดตื้อๆอยู่มืด ก็เลยนั่งดื่ม รีแลกซ์นั่งดื่มน้ำชาวันนี้ชาค่ะ บางที บางวันก็ดื่มโอวัลติน ใส่นมใส่ไข่บางวันก็ดื่มกาแฟ แต่ไม่ได้ติดกาแฟค่ะ ใจฟังเพลง จากช่องน้อง จุติการเนาะเขาก็ทำเพลง คอนเทนต์เพลงมีแต่เพลงเพราะๆ รีแลกซ์ไปกับเสียงเพลงเบาๆ ดื่ม จิบน้ำชาไปด้วยนะคะ ชาขิงนะคะ นี่ ตื่นขึ้นมาอย่าลืมดื่มร้อนๆชาขิงทำให้เสียง นะรีแลกซ์ร่างกายนะคะ ชาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด บ้านเราเยอะๆต้มเป็นน้ำชานะคะ ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ ชาขิง ดื่มชากับวิวีก่อน เสียง จะได้สดชื่นเช้าๆต้อง นั่งพักผ่อนละ ออกกำลังกายไปด้วยนั่ง บางวันก็นั่ง ค่อยไปทำงานนะคะ วันนี้เช้านี้เช้าที่ 22 ใช่ไหม วันจันทร์นะคะ ทุกคนก็กำลัง ตื่นทุกบ้านก็เห็นเปิดไฟ ทุกคนก็เร่งรีบไปทำงานบ้านเราก็จะเที่ยงแล้วเนาะใช่ไหม ทีนี้ก็จะ6 โมงเช้าแล้ว ตื่นมาเนาะเสียงเวลาเรานอนก็ติ้งตังติ้งตังบ้านเราตื่นแต่เช้าเนาะตี 1พวกทาง เมืองนอกจะนอนทางบ้านเราก็ตื่นขึ้นก็ได้ยินเสียง เสียงยูทูบเบอร์เจ้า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  <laughs> อันนี้เราเพิ่งตื่น เมื่อกี้ก็เข้าไป ตื่น หน้าตา ยังไม่ล้างก็ได้ไป แวบไปช่องน้องสุเทพยังไม่รู้จะไปช่องไหน YouTube เยอะมาก นะคะ เป้าหมายของเรานะคะ ก็เหมือนเราทำบางคนเราทำ YouTube ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปล่อยวาง ปล่อยแบบแฟร์ๆสำหรับสายหน่อมแนมสายธรรมชาติก็ไปม่อๆแม่ๆเหมือนวีวีเหมือนม่อๆแม่ๆบางทีก็ไปแจมอยู่นะคะ เช้านี้เมาส์มอยหอยสัง เรื่องของยู ทูบเบอร์ยูทูบแบ้ วีวีเป็นแบ้แล้ววีเป็นแบ้ทำ ไปเราก็ได้เพื่อนสำหรับสาย ฟาดฟันก็ ช่วงนี้ก็ เนาะ สำหรับสายฟาดฟันก็ ให้ระมัดระวังนะคะ อย่า ตั้งแต่สายปากแจ๋ว นะคะพอได้เตือนได้รับเตือนแล้วก็อย่าปากแจ๋วอีกเด้อ เดี๋ยวสิหาบาบบอก ท่านบอกเดียวเลยนะคะ อย่าไปฟาดไปฟันเลย คอนเทนต์มีเป็นล้านๆ บางอย่างคนก็เดินไป เขาทำคอนเทนต์ไปก็ได้อะไรสิ่งรอบตัวเรา ทำคอนเทนต์ได้นะคะ ถ้าหากถามว่าเราทำเล่นๆเราได้เพื่อนอย่างนี้ก็ภูมิใจนะคะ ถ้าคุณเสพการด่ากันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วคุณก็จะไป ให้มันจะเป็นโทนของอารมณ์ของเราคนเนาะ ก็เหมือนว่าเสพบางที ก็จะซึมซับเข้ามา มันไม่ดีสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ไม่ดีบางคนก็เสพการด่ากันบางทีก็ติดจนเป็นนิสัย มันไม่ดีค่ะ บอกใครว่าดีก็ทำเลย ขี้เกียจบอก <laughs> แปลแล้ว อันนี้เราจะฟาดจะฟันเราก็มองไปเห็นเนาะ ลูกชายเราก็มีหน้ามีตา สามีเราขนาดเขาเป็นฝรั่งเขายังไม่ชอบเลย เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบคน บางทีเราเปิดเราดูช่องต่างๆก็เลย ดิซีนิกโซแกก็ได้ยินเสียงแว่ว เขาก็บอกเขาไม่ชอบ อย่าทำ เขาเห็นที่พี่ทำทุกวันนั่นแหละ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไป มันสบายใจ ก็คือสรุป สิเป็นสายฟาดก็เป็นบ่ได้เดี๋ยวนี้ คันแขวเดี๋ยวนี้ คันแขวเมาส์มอยหอยสังนะคะ เราทำอะไรก็ช่างเถอะค่ะ ขอให้เราทำกับความจริงและสิ่งที่เราเป็น ทำกับตัวตนของเรานะคะเพื่อน เมาส์มอยหอยสังวันนี้ ได้ประโยชน์แลกเปลี่ยนกันใคร คิดว่าบางคนฟาดกันไปฟาดกันมา ที่ตัวเองไปด่าเขาแล้วไม่เข้าข้อที่เขาด่าตัวเองแล้วไปฟ้องกันสันตัว อย่าว่าไม่รู้นะจ๊ะ รู้ทุกรูอนูของยูทูบเบอร์ เราติดตามกันมา 3-4 ปีทำไมเราจะไม่รู้ตอนนี้ก็ แบ่งแยกเป็นเสียงเสียงเสียง เป็นสี่ข้างห้าข้างไม่ใช่สองข้างนะมัน ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะคะเพื่อน รับมา รับรักทุกคนนะคะ ให้กำลังใจกันไปนะคะ แต่อย่าลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ ความสุขไหม ทำหาความสุขให้กับตัวเองให้เจอนะจ๊ะ บ๊ายบาย